ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ทุกท่านด้วยครับผมคุณน้าด้วยสวัสดียังสวัสดีแล้วเนาะ อันนี้ต้นเตี้ยนะขนาดนี้นะครับผมก็เป็นไม้ที่ในลักษณะแบบนี้นะก็มีรอยตำหนิบ้างนะ อันนี้แผลหายแล้ว อันนี้แผลกิ่งตอเดิมตัดออกก็เลยทำให้มีแผลเป็นบ้าง แล้วก็สภาพสวยดีนะใช้ได้ อันนี้ก็เป็นสีชมพูต้นนี้นะครับผม ไม่บอกก็รู้เนาะว่าสีชมพู แล้วอีกกิ่งหนึ่งมันกิ่งเล็กๆผมเป็นกิ่งแขนงแหละเอามาเสียบ อันนี้น่าจะเสียบเคอรี่นะ คือเป็นไม้ที่ผ่านแล้งมาได้ อันนี้จะเป็นบัวชมพู บัวชมพูก็เป็นไม้ที่ผ่านแล้งมาก็เลยกิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะกิ่งยังไม่งอกตัวเท่าไหร่ ก็มีกิ่งก็เดือไว้ กิ่งหนึ่ง อันนี้จะดูเล็กกว่าเพื่อนต้นนี้นะ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสีแดง บางครั้งไม้มันก็ไม่มีชื่อหรอกเพราะไม้ผมก็ทำปะปนกันไปเลย ก็เลยแยกแยกว่าตัวไหนจะชื่อไหน ก็ไม้ผมก็จะทำไปเรื่อย พัฒนาสายพันธุ์เขาไปเรื่อย ก็เลย ไม่ได้ยึดติดกับคำว่าชื่อนะไม่ได้ยึดติดกับชื่อเท่าไหร่ ผมก็เน้นทำอย่างเดียว ก็อันนี้สมบูรณ์สวย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็เล็กอยู่ ก็สี่ต้น280 บาทนะครับผมรวมส่งทุกอย่างหากท่านจะเอาไปลองเลี้ยงดูกันครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อมากเมื่อเช้าครับผมที่ช่วยเหลือเข้ามากับเรื่องต้นไม้นะ ขอบคุณท่านมากครับผมเดี๋ยวจะได้จัดต้นไม้ให้ขอบคุณมาก พรุ่งนี้ผมก็จะได้ อันนี้ถ้ารับไม่ได้ส่งให้พรุ่งนี้เช้านะเพราะพรุ่งนี้เช้าผมต้องเดินทางเข้าโรงพยาบาลจังหวัดแต่เช้ามืดเลย ก็ต้องมันจะไกลหน่อย ก็เอาไว้ส่งวันถัดไปนะเผื่อรับนะ280 บาทเองขึ้นนี้ครับผมไม่แพงนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณสวัสดีครับ